สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งานนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามช่องนี้นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอรถที่เขาขายกันตามสภาพนะครับ ว่าจะสวยและถูกใจถูกตาสมาชิกหรือเปล่านะครับ กับ สามห่วงนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ตัวนี้เทียบแล้วก็น่าจะเป็น Eco Car ในยุคแรกๆเลยนะครับ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วมี Eco Car แล้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพรอบคันแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าขายตามสภาพนะครับ มีริ้วรอย มีตำหนงตำหนิเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันนะครับ รถเทิร์นเต็นท์มานะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ตามภาษาของตามสภาพนะครับ เรียกว่านี่นะครับ ฝาครอบล้อก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ขายแบบนี้ครับ ไม่ได้เก็บทำอะไร โดยรวมเครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ภายในเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ถึงจะ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ยุคนั้นคันนี้มีกระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบนะครับ อ่า ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลย นี่ครับ เป็นไง มีเชือกผูกให้ด้วยครับ ใครที่เน้นหารถใช้งานนะครับ เน้นประหยัดใช้งานไปก่อนใช้ได้ครับ แล้วค่อยขยับขยายนะครับ มีบางท่านบางคนสมาชิก พี่น้องเราอาจจะมีงบน้อยหรือทุนไม่ถึงนะครับ คันนี้ไปเจรจาต่อรองนะครับ ผมว่าน่าจะได้ราคาน่าใช้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าใช้กับรถสภาพแบบนี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ไปทดลองขับ แล้วค่อยตัดสินใจครับ ชี้เป้าครับ ในกรณีแบบที่ไม่เก็บทำเขาขายกันแบบไหนครับ อย่างที่ผมนำเสนอที่คัดมาให้ดูเนี่ย เป็นรถที่สวย เป็นรถที่เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลองมาชมรถที่ไม่เก็บงานดูว่าเขาขายกันแบบไหน เขาทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ไฟหน้าก็ยังใสปิ๊งอยู่นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ โดยรวมเนี่ย สมาชิกต้องไปดูและตัดสินใจนะครับ คือรถไม่มีติดแก๊สมาก่อน แล้วก็ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นรถสภาพสมบูรณ์ แต่ว่าไม่สวย เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกล และเครื่องตัวเนี้ย อีโคคาร์แน่นอนครับ เป็นเครื่องพันสามน้ำมันประหยัดจริงๆนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ สนใจก็ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ นำมาฝากนะครับ ในกรณีที่เขาขายกันตามสภาพ รุ่นนี้เขาขายแบบไหน คันนี้ขึ้นเต็นท์แล้วก็อาจจะราคาเดินเดินขึ้นไปหน่อยครับ ฉะนั้นไปต่อรองเอาครับ เขาก็คงไม่อยากเก็บไว้นานแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ เน้นหาใช้งานนะครับ เกียร์ธรรมดา นี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ลองชม ลองเช็คตรวจสอบนะครับ กระจกก็คล้ายซ้ายและขวานี่ก็ยังใช้มือปรับอยู่นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นรถคลาสสิกนะครับ ถามว่าสภาพดีกว่านี้มีไหม ก็จะขึ้นไป ห้าหกหมื่นนะครับ คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ไปเจรจาต่อรอง ก็น่าจะได้เอาไปใช้งานนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับใครที่เข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ เนี่ย มียาง มีเชือกผูกนะครับ เอาไปเก็บทำเก็บงานเอาดูด้วยครับ คันนี้ก็วิ่งไปแล้วไม่ต้องไปสนใจวิ่งเท่าไหร่ครับ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ครับ ก็เนี่ยครับ สภาพเนี่ยเขาขายกันตามสภาพเนี่ยครับ ล้อก็ฝาครอบหายก็ไปแบบนี้เลยครับ ขายกันแบบนี้ ไปเจรจาต่อรองกันดูเด้อครับ สำหรับผมชี้เป้านะ ถ้าใครชอบนี่ก็ติดต่อเข้ามานะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก ไอ้รุ่นนี้นะครับสามห่วงเนี่ยอึดทนจริงครับ แล้วมันใช้งานง่ายครับ แล้วก็อะไหล่เยอะมากๆครับ เข้าไปในแฟนเพจของสามห่วงขับนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลนะครับ ดีไม่ดีท่านอาจจะไปเจอรถสวยๆในสามห่วงขับก็ได้ครับ คันนี้ไปต่อรองกันดูนะครับ เน้นใช้งานใช้ได้ครับ ใช้ได้ปกติ